ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับผมช่องที่คนหัวกรวย มานั่งรีวิวนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับอีเวนต์เครื่องรางใหม่นะครับเป็นซูเปอร์นะครับโดรนก๊อปปี้นะครับราชาที่ถูกเนรเทศโอ้จี้นี้หลายๆคนเนี่ยรอกันอยู่นะครับรวมถึงผมด้วยนะฮะมา เรามาดู skill ของอ่ะเข้าไปดูใน อีเวนต์เลยแล้วกันนะฮะมา ก็ประกาศปรับราคาแพ็กเกจในเกม เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายซึ่งมีราคา เรียกเก็บภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทต่างชาติอ๋อ ก็คือปรับราคาให้กับ iOS เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียบร้อยใครที่ใช้ iOS นะครับก็ซื้อของแพงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมานะครับผมอ่ะอีเวนต์นะครับผมก็โดนก๊อปปี้นะครับราชาถูกเนรเทศนะครับ skill ก็คือนะครับอ่ะเอาเป็นตัวซูเปอร์เลยแล้วกันนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับได้รับ landmark มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้าง landmark เพิ่ม เมื่อไม่แสดงผลนะครับจะเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีสอง turn ภายในหนึ่งอ่าสอง สองครั้งนะครับภายในหนึ่ง turn มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปยังเกาะร้างสองครั้งนะครับส่งไปยังเกาะร้างยกเลิกการกระทำทั้งหมดนะครับและย้ายไปยังเกาะร้างไม่สามารถป้องกัน skill โจมตีบังคับย้ายได้เมื่อตกไปยังเกาะร้าง หรือพื้นที่หัวมุมจะไม่แสดงผลอ๋อไม่เกี่ยวกันช่างมันนะมา ปิดโดนก๊อปปี้ราชาถูกเนรเทศนะครับ S บวกรับหนึ่งร้อยเพชรนะครับปิดแบบซูเปอร์รับสองร้อยเพชรนะฮะ โอเค อันนี้ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรใช่ไหม ดูทรงแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มีพิเศษนะครับรางวัล login เล่นใช่ไหม รางวัลภารกิจอีเวนต์วันแห่งเพชรวันแห่งทองวันแห่งลูกอมดาว อีเวนต์ชนะ victory นะครับผมเมื่อ victory หนึ่งครั้งต่อวันอีเวนต์ เมื่อชนะแบบ victory นะครับ อ่าลาย victory รับลูกบาศก์เพชรนะครับ tourism รับลูกบาศก์แตงโมแล้วก็ color victory นะครับวันที่สิบเก้านะครับถึงวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมเออสามวันนะครับผมได้วันละหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าก็คือได้ทั้งสามแบบเลยนะครับแล้วก็ อีเวนต์เล่นครบรอบนะครับ ก็คือเล่นหนึ่งรอบต่อวันนะครับจะได้ หนึ่งหมื่น ทองนะครับเล่นรอบที่สองได้ลูกบาศก์ทองรอบที่สามได้สามสิบเพชรเล่นสิบรอบได้หนึ่งร้อยเพชรโอ้อันนี้สวยงามมากๆเลยนะเออนะฮะ มา ถ้าเกิดว่าเราจะเอานะครับผมซูเปอร์นะครับโดรนก๊อปปี้ราชาถูกเนรเทศนะครับเราต้องหาเป็นโดรนก๊อปปี้ราชาถูกเนรเทศก่อนนะครับผมอย่างอ่าถ้าเราจะเอาโดรนก๊อปปี้เนี่ยเราต้องหาอะไรบ้างนะครับเราต้องหาชิ้นส่วนโดรน S นะครับผมทั้งหมดห้าชิ้นนะครับส่วนชิ้นส่วนโดรน S เนี่ยหายังไงก็ หาโดยใช้แผนที่ A นะครับสามชิ้นแล้วก็เกาะร้างนะครับเกาะร้าง A บวกสองชิ้นนะครับก็คือใช้ A สิบห้าชิ้น A บวกอีกสิบชิ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ A บวกเยอะๆนะครับสามารถเอามาแลกเป็นจี้ตั๋วสุ่มเครื่องรางสุดฮิตได้นะครับก็จะเห็นไหมมีแลกได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับอ่านี่อีเวนต์เล่นนะครับสิบครั้งนะครับได้หนึ่งร้อยเพชรโอ้โหสุดยอดนะ มา คือถามว่าจี้นี้มันมีไหมมันต้องมีแน่นอนเว้ยมันต้องโอ้อีเวนต์ login ได้อีกนะ โอ้โห ของมันต้องมีนะครับอีเวนต์นี้มันต้องมีแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะฮะ มาขอเริ่มจากของฟรีก่อนนะ ฮึบ ชื่อไม่ขึ้นนะครับผม A บวกน่าจะชื่อขึ้นเลยนะผมว่า ฮึบอือหือคือไม่มีอ่ะ โอ้เกาะร้างเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราได้เกาะร้าง A บวกนะครับชื่อเราจะขึ้นเลยนะ อืมโอ้โอเคได้แผนที่นะฮะ ได้เกาะร้างมาหนึ่งนะครับผมแล้วก็แผนที่หนึ่งนะฮะรู้สึกแผนที่เนี่ยมันจะมีมาขายใช่ไหมมีมาขาย สองพันห้าร้อย ลูกอมดาวนะครับผมใครที่ขาดแผนที่นะครับอันเดียวอ่ะสามารถไปซื้อได้นะครับเดี๋ยวขอสุ่มอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปดูปึ๊บ ไม่มีฮะ อือหือ โอ้ไม่มีเลยว่ะ ปึ๊บ ขอ A บวกอีกสักอันได้ไหม โอ้โห อือหือไม่มีว่ะ ไหน ในร้านค้านะครับ ในลูกอมดาวใช่ไหมอ่านี่ลูกอมดาวนะครับมีแผนที่นะครับขายในราคา สองพันห้าร้อย นะครับใครที่ใครที่ขาดนะครับผมก็ไปซื้อได้นะครับแต่ดูแล้วทรงน่าจะ A บวกเนี่ยน่าจะออกยากนะฮะ มาฮึบ เรายังไม่ต้องรีบไปซื้อนะครับผมยังไม่ต้องรีบไปอ่านี่เห็นไหมแผนที่เนี่ยมันออกง่าย ฮึบ อืม อืมโอ้โหไม่มาเว้ย โอ้โห ฮึบ อืม โอ้โหเงียบกิ๊บเลยครับตอนนี้ โอ้หกร้อยแรกนี่จะไม่มาสักอันเลยเหรอ มาแผนที่นะฮะแผนที่มีเยอะละ มันมันก็ใช้เยอะแหละแต่ว่าแผนที่น่าจะออกไอตัว เกาะร้างอ่ะน่าจะออกยากกว่านะครับแผนที่ผมได้หลายอันละ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันล่อซื้อกันชัดๆเลยนะเนี่ยนี่มันล่อซื้อเฮ้ย สวยเลยมีโอกาสออกมันกี่เปอร์เซ็นต์น่ะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะ โอกาสออกนะครับมีไหมมีบอกไหมฮะ โอกาสออกนะครับผม โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเป็นวัตถุดิบอันไหนอ่ะ อ๋อ โอเค เป็นชิป นึกว่าเป็น อ๋อ มันต้องเกาะล้างใช่ไหม อ่า โอเค ได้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  โอเค เกาะล้างมาอีกหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วนะครับ ให้เราไปแลกไว้เลยนะครับ แลกไว้เลยนะครับ เพราะว่ากันแบบเราจะไปกดตัวจี้เครื่องรางอันนี้ไง มาผมแลกไว้ก่อน ฮึบ เอาละ ได้มาแล้วสองชิ้นนะฮะ สวยงามอ่ะ ฮึบ อื้อหือ มันล่อซื้อกันขนาดนี้เลย โอ้โห เกาะล้างมาอีกหนึ่ง ฮึบ อืม โอ้โห นึกว่าจะมาอีก ผมว่าเกาะล้างยังไงมันก็ออกยากสุดอยู่แล้วแหละ แผนที่ อือหือ แผนที่หรือเกาะล้างก็ได้นะตอนเนี้ย เออ โอเค แผนที่มาอีกหนึ่งนะฮะ อือหือ โอเค แผนที่มา ขอเกาะล้างครับผม ขอเกาะอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ เต็มแล้ว เต็มแล้ว ขอเกาะอีกสักหนึ่งอันนะจ๊ะ หรือจะเป็นแบบว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทมาเลยก็ได้นะ โอ้โห นิ่งกิ๊บ นิ่งกิ๊บเลย ขอเกาะอีกสักอันหนึ่งได้ไหม จะได้พันละอันก็ไม่ไหวนะ ขอเป็นแบบว่าพันละสองอันได้ไหม โอ้โห แผนที่ โอเค ได้แผนที่ก็แจ๋ว ฮึบ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย โอ้โห แผนที่มารัวๆครับผมตอนนี้ ต้องการเกาะรัวๆนะฮะ โอ้โห แผนที่ออกรัวเลยว่ะ ฮึบ โอ้โห ฮึบ ฮึบ อือหือ ไม่ออกเลยครับตอนนี้ เงียบกิ๊บเลยอ่ะ ฮึบ โอ้ มาแล้ว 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 หนึ่งอัน มาแล้วหนึ่งอัน ขออีกอันหนึ่ง ขอในของฟรีอีกอันหนึ่ง ขอในของฟรีอีกอันหนึ่งนะ นะ นะ จุ๊บจุ๊บ ตอนนี้ผมขาดเกาะล้างแค่สี่อันเท่านั้นนะครับผม ขอแบบอย่าหมดเยอะเลย เราเจ็บมาหลายเว้นแล้ว ฮึบ ฮึบ เอาละแลกมา เออขาดอีกสี่อันนะครับผมขาดเกาะล้างอีกสี่อันแล้วก็ อ่าขาดแผนที่อีกแค่อันเดียวไหม ฮึบ แผนที่ครบแล้วครับแผนที่เอาไปทำอะไรไม่ได้ด้วย ฮึบ อืม อืม โอ้โหโอเคเดี๋ยวขอไปขายทิ้งก่อนนะฮะ มาต่อนะ ขาดเกาะอีกสี่อันเท่านั้นนะครับผมตัวแผนที่ครบแล้วนะ ฮึบโอ้นึกว่าจะเป็นแบบ S บวกมาเลยอย่างนี้นะฮะโอเค A โอ้ ฮึบอือหือ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชื่อไม่ขึ้น แหมนึกว่าถ้าชื่อขึ้นนี่จะแบบกรี๊ดแต่มีกรี๊ด ฮึบอ๋อ โอ้โหไม่มาเลยเว้ยตอนนี้ แต่มันก็ออกเรื่อยๆนะ ฮึบโอ้โห มา อือหือ อือหือ โอ้โห ขอฟรีสักอันได้ไหม ฮึบ A บวกมาขอ A บวกมาขอเกราะเกราะ เกาะไม่ใช่เกราะ ขอเกราะนะเกราะอ่าอ่านอ่านว่ากระเหลาะไอ้ขอเกราะล้างอ่านเองได้ไหม ฮึบ ฮึบโอ้โหไม่โผล่เว้ย ฮึบ อืม โอ้โหแผนที่แผนที่ไม่เอาแล้ว โอ้ มันจะได้พันละอันจริงๆเหรอ ฮึบ ขอหน่อยฮะ เอ้ยแผนที่อืม อืม อืม โอ้โหไม่โผล่เลยว่ะเฮ้ย สามอันเองอะ อย่าได้หมดเยอะเลย เฮ้ย นายไม่โผล่ให้เราเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โห แผนที่ไม่เอาแล้ว เอาเกาะ เฮ้ย พันนี้มันจะไม่ออกเลยอ่ะ มันจะไม่ออกจริงอ่ะ เฮ้ย เหลือห้าหมื่นห้าแล้วเฮ้ย เฮ้ย ไม่ดีมั้ง ตายแล้วตอนนี้ ตอนนี้แบบ อะไรครับเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนตัวก่อนเลย เปลี่ยนตัวเลย เดี๋ยวมา มาเลย สวีทมิเมียนมาเลย ฮึบ ฮึบ ขาดอีกสามชิ้นนะครับผม ฮึบ อือหือ อย่าบอกนะว่าจะมาล็อกกูสามชิ้นสุดท้ายอ่ะ ไอ้ที่มันไม่โผล่เลยเว้ย เฮ้ย เกินไป มีแต่แผนที่ว่ะ โอ้โห เอาอีกแล้วครับ มันเริ่มล็อกแบบน่าเกลียดอีกแล้วว่ะ มึงน่าเกลียดเกินไปแล้วว่ะตอนเนี้ย คือแบบไม่โผล่เลยเว้ย พันเจ็ดอ่ะ พันเจ็ดเกาะไม่มาสักอันว่ะ ฮึบ อืม เอ้ย เอ้ย โอ้ แม่งมีแต่แผนที่ แผนที่ก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ แทนที่ เออ แม่งจะเอาแผนที่ไปแลกได้แบบอีเวนท์ที่แล้วอ่ะ แม่งไม่ได้เว้ย อีเวนต์แม่งห่วยมาก ไอ้เหี้ยแม่งแบบ อื้อหือ ใครที่แบบเพชรแบบไม่ถึงนะ ฮึบ อื้อหือ อื้อหือ ไม่โผล่เลยว่ะ อือหือ อือ อือ อืม ไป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 ยาวๆโอ้แผนที่แผนที่เอามาไหม ฮึบฮึบ ฮึบ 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 อือหือ โอเคเกาะมาอีกหนึ่งขาดเกาะอีกสองอันนะฮะตอนนี้ขาดอีกสองอันเท่านั้นนะครับผม อย่าได้ถึง สามพัน เลยนะอ่ะ โอ้โห ขอของฟรีสักอันได้ไหม ปึ๊บ มึงให้เอสมาหนึ่งอันก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูเท่าไหร่เลย ปึ๊บ แลกมา เอาละ ขาดอีกอันเดียว ผมนี่เครียดเลย ปึ๊บ อืม ขาดเกาะสองอันครับผม อืม อุ้ยชื่อขึ้น ชื่อขึ้นขอเป็นสีทองได้ไหม ฮึบ โอ้โหโอเค อีกอันเดียวครับผมอีกอันเดียวเท่านั้นอืมอีกอันเดียว ฮึบ อืม แผนที่คือแบบว่าเยี่ยมมาก ฮึบ มา เรียบร้อยขอให้เป็นสีทองนะ ฮึบ โอเค เกาะมา แม่เผื่อเผื่อจะได้แบบว่าเกาะเกาะร้างอืมไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ปิดอีเวนต์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเค นะเรียบร้อยนะครับผมก็ โดนไปทั้งหมดเอ่อ น่าจะ เจ็ดพัน หรือเปล่า เจ็ดพัน กว่าเพชรนะครับ เจ็ดพัน นั่นแหละเออคิดง่ายๆนะครับโอเค นี่ไงเดี๋ยวจะบอกว่าหาว่าซื้อไม่จริงนะครับผมโดนไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะมา เอาละมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมกดเข้ามาเลย ฮึบ อืมดึงหน้าหลัง โอ้ก็ก็ดีนะแต่ว่าแต่ว่าผมผมผมไม่ใช้ออฟนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าดึงหน้าหลังมันหาง่ายนะฮะ ฮึบเลยเอาออฟออกเกาะเลยแล้วกันนะ ใส่ออกเกาะแล้วกันนะครับผมฮึบ เกาะเจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้านะครับผม ปึ๊บ อืม อู้ ออกแปดสิบ สวยงาม ไม่ใช่เจ็ดสิบห้าด้วย โอเค ถือว่า ถือว่า เอ้ย ถือว่าสวยนะ ชิป อ๋อ ชิปมันเกิน ไม่ใช่ เอ้า อันนั้นมันเป็นชิปอีเวนต์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมมาขายก่อน ปึ๊บ ขายทิ้งครับผม ขาย A บวกทิ้งด้วย เออ กูขาย A บวก ผมขาย A บวกทิ้งด้วยนะ มา เสร็จแล้วอัปเกรดครับผม ปึ๊บ เป็นล่าสุดนะครับ นี่ ผมจะพยายามเอาจี้ที่ผมเปิดได้มาอัพก่อนนะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เรียบร้อยนะครับผมก็สวยงามนะครับ ก็ปิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็โดนไปทั้งหมด อ่า คิดรวมๆแล้วกันนะครับว่า เจ็ดพัน เพชรนะครับ แล้วก็ อ่า โดนทองไปอีก เอ้ย ไม่ใช่ดิ โดนเงินจริงไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ไม่รู้มึงจะหน้าเลือดไปไหน แปดสิบเก้า บาทกูก็ว่าราคาก็โหดแล้วนะ โอ้โห ตอนนี้แม่งเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท โอ้โห เย็ดเข้โคตรแพงนะครับ โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าจี้ เออ มันก็ต้องมีแหละ ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้แน่นอนนะครับ สำหรับจี้นี้นะฮะ ก็น่าจะจบกันแล้วนะครับ สำหรับการตามหาจี้ อ่า โดนก๊อปปี้ราชาถูกเนรเทศนะครับผม ก็ปิดไปแล้วที่เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซหรือว่ากลุ่มไลน์ของเทพเกมอวยก็เข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า